ตอนนี้สายแรกนะครับคืนนี้มารออยู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะไปฟังเนี่ยอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยรับฟังไปในทิศทางของความบันเทิงครับ เรื่องไหนดีก็จดจำนะฮะ เรื่องไหนไม่ดีก็ปล่อยทิ้งมันไปแล้วกัน ฟังเอาสนุกนะครับเนี่ยคุณตุลมารออยู่คุณตุลตอนนี้อายุ สามสิบห้า ปี บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่เอ่อเกิดขึ้นเมื่อสองวันที่ผ่านมาฮะนะเกิดขึ้นที่พัทยาด้วยนะไม่รู้ว่าไปเจอเจอมาที่ไหน ตั้งชื่อเรื่องนี้มาว่าเขาดาวนะครับ ถ้าคุณตุลพร้อมแล้วสวัสดีครับคุณตุล
สวัสดีครับผม
นัดนะครับ
ครับสวัสดีครับคุณนัท
ครับ คุณตุลเราอายุเท่ากันขออนุญาตเป็นเพื่อนกันเลยแล้วกันเนาะ
ได้ครับได้ครับ
นะฮะถือว่าเป็นเรื่องแรกในค่ำคืนนี้
ครับ
แล้วก็เป็นคนแรกในปีนี้ที่มาเล่ากับนัดด้วย
ครับ ครับผม
นะฮะคุณตุลครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณตุลนะฮะเกิดขึ้นเมื่อสองวันที่ผ่านมาถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ช่วงเขาดาวเลย
เขาดาวเลยครับ
เกิดขึ้นที่พัทยา
จากเอ่อที่พัทยาใช่ครับผม
เชื่อว่าหลายคนนะฮะช่วงปีใหม่ก็น่าจะไปอยู่ที่พัทยากันเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่เดียวกับคุณตุลหรือเปล่าเอ่อเกิดขึ้นที่โรงแรมหรือว่ายังไงอะครับ
ที่โรงแรมครับผมที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพัทยาครับ
โรงแรมนะ แต่ชื่อโรงแรมเราขออนุญาตไม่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 พูดถึงออกอากาศนะ
อ่าได้ครับผมได้ครับ
นะฮะคุณตุลพร้อมไหมครับ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยฮะคุณตุลว่าไปเจอเจออะไรมาถึงตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าเขาดาวครับ
คือผมกับแฟน ไปเที่ยวที่พัทยาครับตั้งใจจะไปเขาน์ดาวน์ที่พัทยากัน
ครับ อือฮึ
ก็เราก็ขับรถไปตั้งแต่ตอนบ่ายไปเที่ยวไปอะไรกันเนี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ไปถึงก็ เอ่อเขาดาวอะไรกันเรียบร้อยก็เขาดูเขาจุดพลุจุดอะไรกัน
อืม
เสร็จแล้ว เราจะหาที่พัก
ครับ
มันหาไม่ได้โรงแรมมันเต็มหมดเลยครับเกือบทุกที่ทุกที่เต็มหมดทุกที่เต็มหมด
คือหมายความว่าไปเที่ยวเนี่ย เราไม่ได้จองโรงแรมไว้ก่อนเราเรา
อ๋อไม่ได้ไม่ได้จองล่วงหน้าครับ
อืม เหมือนไปถึงที่ไหนเจอตรงไหนก็เอาตรงนั้นเลย
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอืมครับ
แล้วพอหาไม่ได้ก็เลย หาใน หาในเน็ตเปิดเน็ตหาโรงแรมก็เลยก็เจอโรงแรมนี้ขึ้นมา
ครับ อ้อ
เราก็อ่าจองผ่านเน็ต ก็ก็มี มีเสร็จพอจองเสร็จอ่าเราก็เข้าไปเช็คอินกับแฟนเพราะว่าเอ่อช่วงนั้นมันเป็นช่วงประมาณคือเขาดาวเราเขาดาวเสร็จดูเขาจุดพลุเสร็จก็ประมาณสิบนาทีแต่รถมันติดอะครับเราก็เลยขับ
ครับ
ขับหาโรงแรมกันจนจนตีหนึ่งอะครับตีหนึ่งกว่าๆครับก็ไปได้โรงแรมนี้
อืมครับ เดี๋ยวนะ ลักษณะโรงแรมเป็นยังไงครับคุณตุล
เอ่อโรงแรมอยู่ติดชายหาดนะครับ
ครับ
แต่ยังสภาพยังใหม่นะครับ
อืม
สภาพยังใหม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นโรงแรมเก่าๆหรือเป็นโรงแรมอะไรเลยเป็นโรงแรมใหม่ๆแล้วแบบ ดูดีพอสมควรครับ
ครับ
ก็ก็ก็โอเคดูดีพอสมควรเราเราไปถึงเราก็อ่ะเช็คอินเช็คอินเข้าไป คือด้วยด้วยความเหนื่อยพอเราเข้าไปที่ห้องแฟนก็
เออ
เข้าไปอาบน้ำแล้วออกมานอนเลย
อืม
ส่วนผมก็ยืนที่ระเบียงดูวิวดูอะไรไปเรื่อย
ครับ
นั่งเล่น ก็ไม่ได้คิดอะไร พอสักพักหนึ่งประมาณสักตีสองกว่าๆ
อืม
ผมก็กลับเข้าห้องมาก็อาบน้ำ
ครับ
ล้มตัวลงนอนจะนอนละ ก็ล้มตัวลงนอน ทีนี้ พอช่วงที่เรานอนแล้วเราจะหลับอ่ะ เรากำลังจะหลับอะครับ
อือฮึ
เตียงมันเขย่าอ่ะ
เตียงเขย่า
เตียงมันกระเทือน
อืม
มันมันมันเอ่อเรียกว่ากระเทือนดีกว่าครับ
ครับ
มันมันมันไม่ได้เขย่าแบบนั้นมันมันกระเทือนแบบดึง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 เงี้ยครับ
อือ ๆ ๆ
พอมันกระเทือนมันกระเทือนอยู่ อยู่อยู่ สักพักหนึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าเออมันเป็นรถวิ่งแล้วแบบ ตึกมันสะเทือนเหมือนในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้อ ๆ ๆ ครับ
ตอนแรกผมก็เข้าใจไปอย่างนั้นแต่ทีนี้มันนานผิดปกติ มันนานนานมันสั่นนานมากสั่นจนผม
อือฮึ
ผมต้องสวดมนต์
ครับ
มันนานจนผมต้องสวดมนต์สวดมนต์แล้วผมก็ท่องคาถาหลวงพ่อทวดนะครับ
อืม
สามจบแล้วก็
ครับ
แล้วก็นอนหลับตาต่อคือคือต้องบอกก่อนครับผมอ่ะ โดยส่วนตัวผมผมเป็นคนไม่กลัวผี
ครับ
ไม่กลัวผีเลยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เชื่อนะครับแต่ไม่กลัว
ครับ
เราก็แต่แต่เราเราก็สวดมนต์อะไรเสร็จเราก็นอน นอนพอกำลังจะหลับ กำลังจะหลับเสร็จ
อืม
มันมีเสียงนึกออกไหมครับปลายเตียงมันจะมีกระจกเป็นเป็นโต๊ะตั้งอะไรพวกนี้สำหรับของ
อา ครับ ครับ
มันก็จะมีแก้วคว่ำอยู่สองใบในโรงแรม
อือฮึ
มันก็เป็นเป็นเสียงแบบเหมือนคนหยิบแก้วขึ้นมาตั้งบนโต๊ะก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
อ่ามันก็เป็นดังอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นคือตอนนั้นก็ยังไม่หลับได้ยินเสียงก็นอนฟังแต่แต่ไม่ได้ลืมตานะครับ
ครับ
เพราะพยายามจะหลับก็ไม่ได้คิดอะไร
อ้อ
พอเสียงก๊อกแก๊กเนี่ยดังเสร็จ มันเป็นเสียงเปิดน้ำโค้กดัง อย่างเงี้ย
หือ
คุณนึกออกไหม
เดี๋ยวนะเสียง
เวลาเปิดน้ำโค้กมันดัง
เสียงจากในห้องเราถูกไหม?
ใช่จากในห้องเรา
อ้อ ๆ ๆ
เพราะว่าตอนตอนผมขึ้นโรงแรมผมหิ้วโค้กลิตรไปขวดหนึ่ง
ครับ
ซื้อโค้กลิตรมาแล้วแฟนกินไปหน่อยหนึ่งก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้
อืม
พอดังฟี่เสร็จแล้ว ตอนนั้นในใจก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดเรื่องผีเลยคิดว่าเออสงสัยแฟนแฟนอ่ะลุกขึ้นไปไปไปกินน้ำโค้ก
กินน้ำ อืม
ใช่ลุกนึกว่าแฟนลุกขึ้นไป ก็เลยลืมตาดู พอลืมตาดูมันเห็นเป็นเงาดำๆเห็นเป็นเงาดำๆยืนอยู่แต่ไม่เห็นไม่เห็นหน้าไม่เห็นเป็นอะไร
ครับ อื
เห็นแต่เห็นว่าเป็นคนยืนดำๆยืนอยู่ที่หน้ากระจก
ม ครับ ครับ
เสร็จแล้วเราก็หัน คือพอเราเห็นแบบนั้นเราก็หันข้างเพราะแฟนนอนข้างเราก็หันข้าง
อืม
อ้าวแฟนนอนอยู่ แฟนนอนอยู่ ก็เลยหันกลับมามองอีกทีหนึ่งเงานั้นก็ยังอยู่
ครับ อ้อ
ตอนนั้นอ่ะตอนตอนนั้นอ่ะอึ้ง แต่แต่ก็ไม่ได้กลัวนะ แต่มันก็แบบตุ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 บในใจนึกออกว่าแบบมันก็ตื่นเต้นอ่ะ
ครับครับ เออ ๆ
เออเจออย่างนี้มันก็ถึงถึงไม่กลัวถึงจิตแข็งแค่ไหนแต่มันก็มีแบบอาการนิดนึง
อืม
ผมก็เลยคือตอนนั้นน่ะคิดอะไรไม่ออกก็เลย พูดออกไปพูดออกว่า ไปเหอะ ขอขออนุญาตแบบมึงไปเหอะกูไม่กลัวมึงหรอก
โอ้โฮ อืม
ผมก็พูดไปอย่างเงี้ยเพราะผมเป็นคนไม่ผมเป็นคนไม่กลัวผี
ครับ
ผมก็พูดอย่างเงี้ยเสร็จแล้วผมก็หันหันไปหยิบพระที่ที่ผมถอดไว้หัวเตียงเนี่ย
อืม
มาใส่คอ มาใส่คอแล้วพอจังหวะที่หันตัวมาผมจะเอื้อมไปไปหยิบของแฟนที่หัวเตียงมาใส่ใส่ใส่ให้แฟนแต่ไม่ได้ปลุกแฟนนะครับ
ครับ
จะจะหยิบมาใส่ พอหยิบมาใส่พอพอ หันกลับมาแฟนก็แบบงัวเงียงัวเงียอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็บอก
อ้อ ๆ ๆ
เออก็เอาพระใส่ไว้ใส่พระนอนไว้
ครับ
ด้วยความเหนื่อยหรืออะไรแฟนเขาก็เขาก็ไม่ได้ถามนะ
อ้อ
แต่ปกติแฟนผมว่าเป็นคนกลัวผีมากแต่ผมอะไม่กลัวครับ
ครับ อืม
ทีนี้ พอหันมา ไม่มีละ
ไอ้เงาดำ ๆ ที่อยู่ปลาย ปลายเตียงไม่อยู่แล้ว
เงาดำๆไม่มีละใช่ครับไม่อยู่ละไม่อยู่ละ
อืม ครับ
ไม่อยู่ ผมก็นอนก็นอนต่อ ก็เลยไปแล้วก็หลับ หลับต่อทีนี้ พอตื่นเช้ามาเราก็ ลงไปทานอาหาร เดินเล่นชายหาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็สักประมาณเก้าโมงเก้าโมงเก้าโมงได้ผมก็เดินกับแฟนขึ้นมากลับห้อง
อืม
กลับห้องขึ้นมากลับห้องขึ้นมาเสร็จ แฟนเดินมาเปิดตู้เย็น
ครับ
แล้วจะกินน้ำโค้ก ทีนี้พอจะกินน้ำโค้กเนี่ยพอแฟนหยิบน้ำโค้กขึ้นมา
เออ
คือคือคือเดี๋ยวผมผมขอขอขอย้อนไปนิดนึงตรงที่ว่าเราตอนเราลงไปกินหาแฟนก็ถามเออเมื่อคืนเป็นอะไรอยู่ๆเอาพระมาให้ใส่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ้อ
ผมก็เลยบอกว่า ก็เลยบอกว่าก็เลยเล่าให้เขาฟังเพราะมันจะกลับแล้วมันกลางวันแล้วไม่เป็นไรแล้ว
ครับ
ก็เล่าให้เขาฟัง
อืม
เล่าให้เขาเขาก็บอกว่าเออแต่เมื่อคืนก็แบบเขาก็ไม่รู้เป็นอะไรปกติ ปกติคือปกติคนเราอยู่ๆนอนอยู่แล้วเอาพระมาใส่มันต้องถามใช่ไหมแฟนบอกเมื่อคืนก็ไม่รู้เขาเป็นอะไร
ครับ ครับ ครับ
แล้วเขาเขาก็รู้สึกนะว่าเรานอนกระสับกระส่ายแบบพลิกไปพลิกมาอะไรเงี้ยไม่หลับ
อืม อืม
พอขึ้นมาถึงห้องแฟนมาเปิดน้ำโค้กจะหยิบน้ำโค้กจะกิน แล้วแฟนนึกถึงเรื่องที่เราพูดแล้วแฟนบอกว่า
เออ
แฟนอ่ะบอกว่า ตัวเองกินน้ำโค้กเยอะจังทำไมกินน้ำเยอะจัง
เหรอ?
ซึ่งผมเป็นคนไม่กินน้ำอัดลม
อ้อ
เออผมผมไม่กินน้ำอัดลม ผมก็เลยบอกเฮ้ยไม่ได้กิน แล้วพอดูที่ขวดอ่ะ
ครับ
น้ำมัน น้ำโค้กมันพร่องลงไปกว่ากว่าครึ่งนะ
อืม
ลงพร่องกว่าครึ่งนะคุณนัทแล้วแล้วขวดมันจะแฟบอ่ะ
ครับ ครับ
ขวดมันแฟบ
อืม
แล้วแฟนก็เลยมองหน้าแล้วผมก็บอกผมก็เลยบอกแฟนว่าเฮ้ยงั้นอย่าไปกินเลยตั้งไว้นี่แหละ
อืม
ก็ตั้งไว้นี่แหละ
ครับ
ก็ไม่พูดอะไรก็เก็บของเก็บของพอตอนที่จะกลับผมเงยหน้าไปที่ตู้ไปเห็นหมอนคือปกติใช่ปกติในโรงแรมมันจะมีหมอนแค่สองใบถูกป่ะครับ
หมอน อืม ถูก
อ่าอันนี้มันมีใบที่สามอยู่ในตู้
อะฮะ
ทีนี้พอมองขึ้นไปหมอนมันดันเปื้อะเลือดมีรอยคราบเลือดอยู่
เหรอ?
ใช่ผมเสียดายผมเสียดายมากๆเลยที่ผมไม่ได้ถ่ายรูปมา
เป็นเลือด เลือด อ้อ เป็นเลือดแห้ง ๆ ถูกไหม?
ถูกครับเป็นเลือดแห้งๆติดอยู่ที่หมอน
อ้อ ครับ
แฟนก็ไม่รู้คือพอผมชี้ให้แฟนดูโอ้พูดแล้วยังขนลุกเลย
อ้อ ๆ
พอชี้ให้แฟนดูแฟนตกใจแฟนแบบก็เมื่อคืนเขาเอามากอดอะตัวเองแฟนบอกอย่างเงี้ย
เหรอ?
บอกเอ้าแล้วไปไปเอามาได้ยังไงอะไรแฟนก็บอกมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแต่ก่อนนอนเขาก็หยิบลงมาเขาก็ไม่ได้ดูคือพอเห็นเลือดแบบนั้นแต่แฟนตอนตอนเช้าแฟนก็เอาไปเก็บที่ตู้นะ
อืม ครับ ๆ
เอาไปเก็บไว้ที่เดิมที่ตู้แต่เขาไม่เห็นรอยเลือด
อืม
แต่ตอนจะกลับอ่ะผมไปเห็นไปเห็นเป็นรอยเลือดเราก็ดูแล้วก็พอคุยกับแฟนแฟนก็แบบเฮ้ยกลับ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 อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ต้องหนีจากพัทยาไปนอนนครนายกอะครับ
อื
ย้ายที่เที่ยวเลย
ม ครับ
ย้ายที่เที่ยวไปนครนายกเลยครับ
แต่ว่า แต่ว่าคน
คือ
คน คนที่เจอเนี่ย น่าจะเป็นคุณตุลที่เจอมากกว่า เพราะว่าแฟนเนี่ยไม่เจออะไรเลย
เป็นผม
หลับตลอด
แฟนไม่เจออะไรเลยแฟนหลับตลอด
เราคิดว่าอะไรอะครับ ทำไมเขาถึงมาให้เราเห็นน่ะครับ?
ผมไม่รู้แต่ผมแปลกใจตรงที่ว่าถ้าเกิดมันเป็นหมอนเปื้อะเลือด
อ้อ
มันจะต้องทำไมแม่บ้านหรือคนทำความสะอาดโรงแรมเขาไม่เก็บ
ไม่เอาออกไป
ถูกต้อง
อืม
แล้วโรงแรมมันไม่ใช่โรงแรมเก่าๆเลยมันเป็นโรงแรมใหม่นะ
เหรอครับ?
เป็นโรงแรมใหม่นะคุณนั้นเป็นโรงแรมใหม่แล้วอยู่ติดชายหาดแล้วแบบมันไม่ได้เก่าสภาพนี่ perfect มากเลยเข้าไปโอ้โหเราพอใจมากเลยอะ
อืม อืม ครับ เดี๋ยวนะแล้วลักษณะห้องทุกอย่างใหม่หมดเลย
ซึ่งมัน
ไม่มีอะไรผิดสังเกตเลย
ไม่ไม่ไม่มีครับเพราะตึกอะไรก็ใหม่หมดครับ
เออ ตรงเนี้ยเป็น เป็นคำถามที่ ทำไมหมอนใบนั้นมีคราบเลือด แต่ว่า
ใช่ครับ
พนักงานไม่ยอมเอาลงไปข้างล่าง
ไม่เก็บ ใช่ครับ
หรือ หรืออันนี้คิด คิดต่อไปนะ หรือว่าเขาอาจจะเคยเอาลงไปแล้ว
ครับ
แต่เหมือนกับโดนอะไรหรือเปล่า เลยต้องเอากลับมาคืนที่เดิม
ใช่ผมก็ไม่แน่ใจผมผมผมมานั่งคิดนะว่าเฮ้ยบางทีอาจจะเป็นเพราะแฟนเราเอามากอดหรือเปล่า
คือหมอนเขา
เอามากอดแทนหมอนข้างใช่
อืม
เขาก็เลยมาเขย่าเตียงเลยเพราะเตียงมันสั่นแบบคือตอนแรกผมก็แบบนึกไปว่าคือถ้าเกิดคนนอนอยู่ในกรุงเทพเวลารถสิบล้อวิ่งมันก็จะกระเทือน
ครับ
แล้วผมอยู่ชั้นเจ็ด
อ้อ
ห้องเจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับ
บอกบอกบอกชั้นได้นะ
ครับ
ห้องเจ็ดศูนย์เจ็ด มันก็สูงมันก็แบบเออสงสัยมันกระเทือนแต่มัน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 นานมากมันสะเทือนนานมากแบบ
อืม ๆ
ดึงดึงอย่างนั้นนะครับ
เดี๋ยวนะ อ่า คุณตุลเล่าให้ฟังว่า พอเช้ามาเนี่ยแฟนคุณตุลจะดื่มน้ำนะครับ พอพอ
ใช่
พอมาดูที่ขวดแล้วเนี่ย มันพร่องไปเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วคุณตุลบอกว่าในค่ำคืนนั้นนะครับ ได้ยินเสียงเหมือนคนหยิบแก้วมาตั้ง
ใช่ครับ
เราได้ไปดูที่แก้วไหม?
แก้วตั้งอยู่ปกติครับแต่แต่ถุงถุงไม่อยู่นะครับปกติมันจะมีถุงครอบสองใบอะครับ
ถูก ๆ มันเป็นไปได้ไหมว่า
ครับ
ว่าแม่บ้านลืม ลืม ลืม ลืมคลุมถุง หรือว่าคุณตุลกับแฟนอาจจะไปแกะออก
อันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมตอนขึ้นไปผมไม่ได้สังเกตนะครับ
อ้อ
เออผมไม่ได้สังเกตว่าถุงมันครอบอยู่หรือเปล่าแต่อีกใบหนึ่งมีถุงครอบแต่อีกใบหนึ่งไม่มีถุงครอบแต่แก้วคว่ำอยู่ปกตินะครับไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งหงายอะไรแต่ได้ยินเสียงชัดเจนว่าเหมือนคนตั้งแก้วแบบก็ก็หยิบหยิบมาตั้งที่โต๊ะอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืมๆ ครับ อะฮะแล้ว
พอหยิบมาตั้งที่โต๊ะมันดังโอ้โหตอนมันดังฟี่นี่พี่แบบมันแบบคือตอนนั้นแบบพอดังฟี่แล้วแบบพอหันไปเห็นแฟนนี่แบบเฮ้ยมันอึ้งอ่ะมันอึ้งอ่ะแบบ
มัน อื้อฮือ คือมันไม่ใช่แฟนเราอะ
แต่
แต่ข้างหน้านั้นใครก็ไม่รู้อยู่ในห้องเราอะ
ใช่ใช่ครับ
ตี สองกว่าแล้วถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนที่เราหันไปเห็นเขา ที่เขายืนอยู่ตรงปลายเตียงเรา ตรงหน้ากระจก
ครับ
เขายืน คิดว่าเขายืนหันหลัง หรือว่ายืนหันหน้ามาหาเรา
ผมผมว่าน่าจะหันหลังนะครับเพราะว่าเพราะเพราะมัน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 ออกแบบมืดมืดไปอะครับ
อื ม ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเงาเงาที่เห็นมันแบบร่างแบบใกล้เคียงกับกับแฟนผมซึ่งจะแบบออกอวบๆร่างใหญ่ๆหน่อยครับ
นั่นแสดงว่าคุณตุลกำลังจะบอกว่า ร่างนั้นน่าจะเป็นผู้หญิง
ไม่ไม่ผมผมไม่รู้นะครับว่าผู้หญิงหรือผู้ชายแต่แต่แฟนผมเป็นคนอ้วนนะครับ
อืมๆครับ
แบบผมก็เลยตอนแรกผมก็เลยคิดว่าเป็นแฟน
ครับ
แต่พอเราหันมาแฟนยังหลับอยู่
อะฮะ อืม ๆ
คือคือตอนที่เจอตอนแรกนะครับเช้ารุ่งขึ้นคุยกับแฟนแบบโหต้องหาทางมาเล่าให้ให้ให้รายการฟังให้ได้แบบ
ครับ
ตื่นเต้นมากแบบคือคือผมเป็นคนไม่กลัวผีแต่ผมผมก็ไม่เคยผมเคยเจอครั้งหนึ่งแต่มันเป็นแค่ดวงไฟสมัยอยู่ภาคใต้มาก่อน
ครับ อ้อ
ที่ที่ภาคใต้เขาเรียกว่าผีกะซึ่งอันนั้นเป็นแค่ดวงไฟแต่อันนี้มันแบบจะจะแล้วแบบเป็นครั้งเรียกว่าครั้งแรกในชีวิตเลยที่เจอ
ผีกะ ครับ อืม
แต่คือถ้าเกิดคนที่รู้จักกับผมจะรู้ว่าผมไม่กลัวผีเลยไม่ไม่ไม่กลัวเลยเพราะเพราะว่าผมจะอยู่แบบกับวัดกับอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กเพราะว่าที่บ้านผมมีวงปี่พาทย์แล้วเวลาเราไปตีระนาดเราต้องนอนค้างที่วัดนอนค้างตามงานอะไรเงี้ยครับ
นะ ครับ อืม ครับ ๆ
ก็เลยไม่กลัวเขาก็เลยไม่ไม่มีความกลัวอยู่ในหัว
อ้อ นะฮะนั่นคือเหตุการณ์ที่เราไปเจอมาแบบจะๆเลยนะที่พัทยานะเมื่อสองวันที่ผ่านมานี้เองนะจากคนที่ไม่กลัวผีแต่ว่าก็มีเหวอนิดนึงอะอะถูกป่ะ
ครับ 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 เปิดครับครับมีครับ
เออ คือคือฟังเรื่องของตุลเนี่ยแล้วผมก็นึกถึงเรื่องเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมาครับตุลคุณผู้ฟังนะขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้แป๊บหนึ่งฮะคือแฟนผมเนี่ยกลับบ้านที่จังหวัดตากนะบ้านที่จังหวัดตากก็เป็นบ้านแบบเป็นบ้านไม้โบราณอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีนอกชานถูกไหมแล้วก็ด้วยด้วยด้วยบรรยากาศที่จังหวัดตากเนี่ยหนาวมากคุณตุลนะฮะประมาณช่วงกลางคืนประมาณ
ครับ ครับครับ ครับ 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 ครับ
สิบสี่สิบห้า องศา นะฮะแล้วแฟนผมก็พิเรนนะฮะเอาเต็นท์เนี่ยมากางไว้ตรงนอกชานบ้าน
ครับ อ๋อครับ
นะฮะกางไว้ตรงนอกชานบ้านแล้วก็นอนกับน้องก็สองคนนะครับแล้วก็เปิดประตูหน้าบ้านไว้แล้วก็ตอนนอนไปสักประมาณตีสองตีสามมั้งนะฮะแล้วก็
ครับ
ญาติที่ไปด้วยก็บอกว่าเฮ้ยพอตื่นเช้ามานะบอกว่าเฮ้ยเมื่อคืนเนี่ยตอนช่วงประมาณตีสองตีสามเนี่ยเหมือนเห็นมีคนแก่คนหนึ่งนะใส่ชุดเหมือนทางภาคเหนือคุณตุลลองนึกภาพดูนะใส่ชุดเหมือนทางภาคเหนือเดินมาตรงเต็นท์แล้วก็ก้มก้มตัวมอง
ครับ ครับ
มองไปที่ในเต็นท์แต่ว่าเต็นท์ไม่ถูกเปิดนะ
ครับ ครับ
แล้วอยู่ดีๆก็หายไปเลย พอเล่าเสร็จปุ๊บพ่อพ่อแฟนผมก็บอกว่าเฮ้ยเมื่อคืนก็ฝันแปลกเหมือนกันฝันว่ามีมีมีผู้ชายคนหนึ่งแก่ๆเลยนะแต่งตัวเหมือนคนเหนือเลยเดินเข้ามาหาแล้วก็บอกว่าขอตังค์หน่อยสิขอตังค์ยี่สิบบาท
อ๋อ ครับ
แล้วเหมือนในฝันเนี่ยพ่อแฟนผมเนี่ยก็หยิบแบงค์ยี่สิบมาแล้วก็ยื่นให้เขาไป
อืม
คุณตุลเชื่อไหมตื่นเช้ามา อะไรเกิดขึ้น มันมีแบงค์ยี่สิบใบหนึ่งวางอยู่ข้างตัวพ่อ
อ๋อ
เออเราก็เลยเฮ้ยหรือว่าด้วยความที่พ่อละเมอหรือเปล่าหยิบแบงค์ขึ้นมาแล้วก็ก็วางไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าคนทางภาคเหนือเขาเชื่อเรื่องผีปู่ย่าถูกไหม
ครับครับ
ถ้าคนถ้าคนที่อยู่เหนือนะน่าจะทราบกันดีว่าผีปู่ย่านะครับคอยเป็นเป็นผีบรรพบุรุษที่ที่ดูแลคุ้มครองนะบ้านหลังนั้นนะมาช่วยลูกช่วยหลานแล้วก็ด้วยความที่แฟนผมเนี่ยมันอาจจะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ไปนอนในบ้านหรือเปล่ามันนอนข้างนอกซึ่งก็เขาก็กลัวอันตรายอันตราย
ครับ เขาเลยเป็นห่วงอะไรอย่างนี้
ถูกก็เลยเป็นห่วงก็เลยเดินมาดูไงนะฮะ
ครับ อ่า
จนสุดท้ายเรียบร้อยเลยพอมารู้ความพอพอตื่นเช้ามาเล่ากัน ตั้งแต่นั้นไม่นอนนอกชานเลยนอนในบ้านหมดเลยแต่ก็ยังเอาเต็นท์ไปกางในบ้านนะเนี่ยแฟนผมมันไปหมดแล้วนะช่วงนี้
ครับ
<laughs> ขอบคุณคุณตุล
แต่แฟนผมครับผมครับ
ยังไงยังไงเมื่อกี้ว่าไงว่าไง
แฟนแฟนผมก็เป็นคนกลัวผีแต่แต่ปกติคือคือแฟนผมไม่ใช่เป็นคนที่ตื่นยากนะ
อืม
แต่เขาเขาก็ยังสงสัยตัวเองว่าเออเขาเป็นอะไรเมื่อคืนทำไมถึงไม่ถามเขาก็ ยอมให้ใส่พระโดยดีแล้วเขาก็หลับต่อไป ก็
อ๋อ
ก็เขาก็ยังรู้สึกแปลกใจเขาเองอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับครับ
ก็เลย
อ๋อ
ตื่นเต้นก็เลยมาเล่าให้ฟัง
คุณคุณคุณ
ผม ผมอาจจะเล่าไม่น่ากลัวนะครับเพราะว่าผมผมผมเป็นคนไม่กลัวจริงๆครับ
ไม่ไม่โอเคแล้วครับโอเคแล้วครับคุณตุลขอบคุณมากที่ที่โทรมาเล่าด้วยซ้ำไปคุณตุลฮะคุณคุณแอสฟาฮะส่งมาบอกว่าโรงแรมขึ้นต้นด้วยตัวดีใช่ไหมคะโรงแรมนี้จะมีหมอนเสริมให้ทุกห้องค่ะอยู่ในตู้นะฮะ
ครับผม ครับ เอ่อไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยตัวดีเลยนะนะฮะ
อยู่แถวแถวหาดจอมเทียนแล้วกันครับ
แถวหาดจอมเทียนเนาะ
อ่าพัทยาใต้ครับ
โอเคขอบคุณคุณตุลมากครับ
ครับผมครับยินดีครับ
และนี่เดี๋ยวฟังจนจบรายการเลยไหมหรือว่าพรุ่งนี้ทำงานแล้ว
พรุ่งนี้ทำงานแล้วครับ
โอเคถ้างั้นพักผ่อนนะ
ครับผมครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ